สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้คมพันธ์จะเชื่อมฟักทองค่ะ เป็น EP ที่ 1 การเชื่อมฟักทองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ฟักทองวันนี้ 3 กิโลกรัมนะคะ คมพันธ์จะใส่น้ำตาลทราย ปึ๊บ น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม ฟักทอง 3 กิโลกรัมคมพันธ์จะใส่น้ำตาลกิโลครึ่งค่ะ ใส่น้ำตาลกิโลครึ่ง ปึ๊บ เทใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาด ใส่น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตรนะคะเนี่ยค่ะ 500 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร 1,500 มิลลิลิตร อันนี้คือลิตรครึ่งนะคะ น้ำดื่มลิตรครึ่ง ยังไม่พอค่ะ FC ค่ะ ต้องให้ท่วม เอามาดูค่ะ FC ค่ะ เชื่อมฟักทอง EP 1 คมพันธ์ค่ะ สวยสวยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ มาดูกัน FC ค่ะ เชื่อมฟักทอง EP 1 ค่ะ สีสวยเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ คมพันธ์มาอัปเดตให้กับ FC ดูค่ะ นี่ค่ะ ฟักทองเชื่อม ฟักทองเชื่อม EP ที่ 1 เด้อพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ เชื่อมฟักทอง EP ที่ 1 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ฟักทองเชื่อม สวยเลิศเลยค่ะ EP ที่ 1 ค่ะ การทำฟักทองเชื่อมคมพันธ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ คมพันธ์จะนำเปลือกออกไม่หมดนะคะ เพราะว่าอยากจะทานเปลือกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะติดเปลือกนิดนึง แต่ว่าอร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะ ทานกับน้ำกะทิค่ะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ EP ที่ 1 นะคะ ฟักทองเชื่อมคมพันธ์ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยเป็นมันเงางามเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ การเชื่อมฟักทอง EP ที่ 1 สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ